สวัสดีครับ ผมชื่อว่าบอย ผมมีแฟนชื่อว่าน้ำฟ้า น้ำฟ้าเป็นสาววายครับ เห็นหนุ่มๆอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย จิ้นตลอด
Wow.
เป็นสาววายจนขนาดที่ว่าน้ำฟ้าที่สายตาปกตินั่งอ่านฟิกวายทั้งคืนจนไม่หลับไม่นอน แล้วพอไปตรวจสายตาอีกทีก็พบว่าน้ำฟ้าสายตาสั้นตั้งห้าร้อยกว่าเลยเนี่ย แล้วก็ต้องใส่แว่นตลอดเวลา แต่ผมว่าก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะ ผมแทบจะไม่อยากมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายเลยล่ะครับ ก็เพราะว่า
หุยหุยหุยเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนปะเนี่ย
เอาซะผมกับเพื่อนนี่กุมขมับเลยครับ ด้วยความที่น้ำฟ้าเป็นอย่างนี้ จึงทำให้ไม่มีเพื่อนคบ เพราะเพื่อนๆไม่ค่อยชอบที่น้ำฟ้าจิ้นคนอื่นไปเรื่อย ผมเห็นแบบนั้นจึงเป็นห่วงน้ำฟ้าครับ น้ำฟ้าเขาขอพูดตรงๆนะ เขาอยากให้เธอเลิกเป็นสาววายอ่ะ เขาเป็นห่วงที่เธอไม่มีเพื่อนคบเลย อาจจะแรงไปนิดนึงนะ เพราะเขาไม่อยากให้น้ำฟ้าเหงาอ่ะ
โห ถ้าบอยพูดขนาดนี้ เขาจะลองเปลี่ยนดูก็ได้
หนึ่งคือห้ามจิ้นเวลาเจอชายชาย
อุ๊ย ไม่ได้ ฉันต้องห้ามใจตัวเองเอาไว้
ถือว่าโอเคอยู่ สอง อย่ากระดีกระดาเวลาดูซีรีส์วาย
ฉ่ำเวอร์
เอิมน้ำฟ้า
เออ จริงด้วย ลืมเลย
ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่ควบคุมอารมณ์ได้ สาม งดอ่านนิยายวาย อ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย เก็บเลยนะ อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้สิ
อ๋อ โอเค ได้ได้
สี่ หยุดอ่านฟิกวาย
คู่นี้หวานหวาน
น้ำฟ้าแอบเขาดูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย จับได้อีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค งั้นเขาไม่ดูแล้วก็ได้
ในที่สุดแฟนผมก็เลิกเป็นสาววายได้แล้วครับ
บอย เขาขอพูดอะไรตรงๆหน่อยได้ปะ เขารู้ว่าเธอเป็นห่วง แต่เขารู้สึกอึดอัดอะมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ถ้ารักกันจริงๆอะก็ต้องรักตัวตนที่เขาเป็น ไม่ใช่มาบีบบังคับแบบนี้ เขาไม่ชอบ
ที่น้ำฟ้าพูดก็มีเหตุผลนะ เพราะบางทีผมเป็นห่วงน้ำฟ้ามากเกินไป จนทำให้น้ำฟ้ารู้สึกอึดอัด น้ำฟ้าเขาขอโทษนะ คราวหลังเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไม่เป็นไรหรอก งั้น หุยน่ารักมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตจิ้นนะคะ
แต่ยังไงถ้าน้ำฟ้ามีความสุขผมก็จะมีความสุขตามไปด้วยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผมมีแฟนเป็นสาววาย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คนนี้ก็ได้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย